ฟังแล้ว
สวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
ตั้งใจฟังนะคะเด็กๆเรามีข้อตกลงร่วมกันนะ
อ้าว เด็กๆอยู่ชั้นไหนแล้วอนุบาลไหน อนุบาล3วันนี้เรามาทำอะไรวันนี้ มาเก็บไข่ <laughs> มาเก็บไข่อย่างเดียวเหรอ
น่าเก็บไข่อย่างเดียวลูก
ก่อน อื่น
ไม่มาก่อน
ก่อนอื่น
ฟัง
ฟังพี่ก่อนนะก่อนอื่นพี่ชื่อจ่าสิบเอกวิระแสดงชื่อเล่น ชื่อพี่ตั้มนะเรียกง่ายๆคือพี่ตั้ม
ชื่ออะไรลูก ฮะ
จำได้ไหม จำแต่ชื่อพี่ได้ก็พอพี่จำน้องๆได้ไม่หมดหรอก เดี๋ยวพี่จะพาไปดู ฟาร์ม ไปดูสวน
5 บาท
ดูสวนดูฟาร์มดู ไก่ดูเป็ดนะครับก่อนอื่นที่เราจะไปนะครับ ก็จะมี ข้อแนะนำอันดับแรกใส่แมสทุกคนนะครับ
ใส่แมส
ใส่แมสนะครับ
ไม่มี
ใครไม่มีแมส ไม่เป็นไรใครมีแมสให้ใส่นะครับเพราะว่าจะได้ป้องกันเชื้อโรคด้วยนะครับเพราะว่า ในฟาร์มมันก็จะมีเชื้อโรคนะครับเดี๋ยวเด็กๆจะ ติดนะครับติดหวัดติดอะไรกันนะครับ
เป็นหวัดแล้ว
<laughs> โอเคไม่เป็นไร ต่อไป ข้อที่สอง
ฟังข้อที่สอง
ข้อที่สองจำได้ไหมครับ เมื่อเข้าไปใน คอกไก่แล้วนะครับคอกไก่ ก่อนที่เราจะเก็บไข่ เวลาเราเก็บไข่นะครับ ห้ามบีบไข่โอเคไหม
เดี๋ยวไข่แตก
เดี๋ยวไข่แตก เก็บใส่ตะกร้าเดี๋ยวจะมีตะกร้าให้นะครับ
นั่นเลยจ้ะป้า
จะมีตะกร้าให้ จะให้เข้าไปเก็บ คนละ
น้อง
2-3 ฟองโอเคไหม มันมีเยอะอยู่มีประมาณเกือบ100 ฟองนั่นแหละ
โอ้
นะครับ
จะเป็น 9 ฟองเหรอ
มี
ร้อยเป็นร้อยเป็นร้อยเลย
<laughs> ใช่เป็นร้อยเลยเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู อันดับแรกเราจะเดินลงไป ด้านนี้นะครับ เดินไปด้านนี้ไปดู ต้นไม้ก่อนดูไม้ผลกันก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะลงไปด้านล่างนะครับ เวลาเดินนะครับ อย่าวิ่งนะครับให้เดินเอาเดี๋ยวมันจะ เดินชนตอชนอะไรมันจะล้มนะครับมันจะบาดเจ็บนะครับโอเคไหม โอเคไหมครับ โอเค มาเสร็จแล้วก็เอาลุก
ตามพี่ตั้มไปนะคะ
ตามที่มาเลย
ไปนะคะ
โอ้ดูข้างบนดิ
เห็นไหม พันงาช้างแดงนะครับตอนนี้กำลังเป็นดอกใกล้จะเป็นผลแล้วนะครับ
มา
ราคาแพงมากนะเนี่ย ราคาแพงมาก
เป็นร้อยเลยเหรอคะ
มาดูตรงนี้
อยากกินจังเลย
เห็นไหมตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรต้นอะไร เห็นลูกมันไหม
เห็นแต่ลูกดำๆห้ามกินนะ
ลูกนี้เขาเรียกว่าสุกหรือยัง
ยัง
ยังไม่สุกใช่ไหมลูกนี้ยัง
ต้องลูกแดงสุกแล้ว
สุกแล้วโอ้น่าอร่อยมากเลยเห็นไหม
ยังไม่สุก
เดี๋ยวเวลาขึ้นมาทางนู้นขึ้นมาจากดูคอกไก่แล้วเขาไม่เก็บเอาโอเคไหม โอเคนะต่อไปมา เดินค่อยๆเดินลงมานะลูกเดินมาทีละคนนะเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวลงไปค่อยๆเดินลงไปลูก ค่อยๆเดินลงไป
ไปสู่ฟาร์มแล้ว
โอเคโอเค
พอแล้วลูก
อ้าวเด็กๆมาฝั่งนี้ก่อนมา โอเค
อะไรอ่ะ
ตัวนี้เห็นไหมตัวนี้เป็นบ่ออะไรลูก ใช่บ่อปลาไหม
ไม่
ตัวนี้ไม่ใช่บ่อปลานะ ตัวนี้เขาเรียกว่าบ่อแหนแดง
ไม่
ประโยชน์มันทำอะไร เด็กๆรู้ไหม
จะแดงไว้ให้ไก่กินอ่ะ
โอ้เก่งมากตบมือตบมือโอ้โหให้ไก่กินนะครับ
เอาไว้ให้ไก่กินหมดเลย
อันนี้
เก่งมาก
ไม่ใช่ว่าเอาประโยชน์มันจะมีเยอะมากนะครับเอาไว้ไปทำปุ๋ยก็ได้เอาไปใส่ต้นไม้ก็ได้ เอาให้ปลากินก็ได้ เอาให้ไก่กินก็ได้นะครับ
ตัวอะไร
เนี่ยเห็นไหมแหนแดงเนี่ยจับดูได้เห็นไหม
ไหนมดอ่ะ มันไม่เห็น
เห็นไหม
ลองจับดูสิลูกอย่าให้ตัวเองเปียกนะจับระวังนะลูกนะ
เนี่ย นะครับ จับดูได้เห็นไหมลูก
จับดู
ประโยชน์มันเยอะมากนะครับ สามารถเอาไปเลี้ยงปลาได้นะครับเอาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด เลี้ยงวัว นะครับ
ปลา
ใช่เอาไปใส่ต้นไม้เนี่ยเอาไปใส่ต้นฝรั่งต้นอะไรที่รอบบ้านเราได้หมดเลยนะครับประโยชน์เขาเยอะมากระวังมดด้วยนะครับ นี่ระวังมดนะครับเนี่ยระวังมด
นี่
ตัวนี้เป็นฟักทองตอนนี้กำลังโตเลยเห็นไหม เนี่ยกำลังจะเป็นลูกแล้ว นะครับระวังมดนะครับ
อยู่นี่
ปกติฟักทองเขาจะไม่ค่อยนิยมทำค้างแต่ ที่พี่ทำค้างให้ ก็เพราะว่าอะไรหนึ่งเราจะดูแลง่าย นะครับเราดูแลง่าย
จะได้รดน้ำง่าย
ใช่พื้นที่เราไม่เยอะเราสามารถเอาไปปลูกใส่กระถางแล้วก็ทำเป็นค้างขึ้นมาได้ปลูกใส่ หน้าบ้านหลังบ้านที่เป็นพื้นที่น้อยๆได้นะครับอ้าว
หันหน้ามา หันหน้ามาหาพี่ตั้มก่อนนะคะ
ไหนนกยูงมีไหม ตัวนั้นเขาเรียกว่าห่าน ตัวนี้เขาเรียกว่าห่านเห็นไหมลูก เห็นไหมมาเดินมาดู ใช่เห็นไหมมันจะมี ตัวสีเทาๆนะเห็นไหมตัวสีเทาคือตัวผู้
แล้วมันจะกัดไหมอ่ะ
ไม่กัดครับไม่กัด
คนนี้นะ
มันไม่กัดไม่กัด
ไม่กัด
แต่ว่าอย่าไปจับเขานะครับเขาจะตื่นตัวขาวๆเนี่ยตัวเมีย นะครับเห็นด้านหลังมาไหม ด้านหลังเราคืออะไร เป็ด เป็ดนี่จับได้นะครับเป็ดจับได้ไม่เป็นไร
นกยุงอยู่ไหนอ่ะ
จับไหมจับไหมใครจะจับ จับได้เป็ดจับได้ <laughs>
เป็ดสีอะไรลูกนี่สีฟ้าไหมเนี่ย
อันนี้เป็ดเทศ
สีอะไร
เป็ดบาบารี่
จับไม่ได้อะไรอะ
<laughs>
อ้าวใครจะเป็นคนเก่ง คนมาบอด ไม่เจอ
ส่วนข้างใน นี้เราไม่ต้องเข้าไปนะครับ
ตามวิยากรไปนู่นตาม
มันเข้าไปยากเดี๋ยวเราจะเปื้อนเอานะครับเห็นไหมข้างในจะมีเป็ดน้อย
โอ้ย
เห็นไหมครับ มีเป็ดน้อยด้วยเป็ดน้อยกำลังน่ารักเลย
เป็นสีอยากเข้าไปดูเป็นน้อย
เดี๋ยวมันจะเปื้อนนะ
เฮ้ย
เปื้อนเสื้อผ้านะครับ ตรงนั้น ไปดูไหม
ไป
ไปดู
ไอ้สัตว์จะอ้วก
ลอดเข้าไปเลยลูก
แต่ระวังหัวด้วยนะ
ระวังหัวนะครับ
มีคนจะอ้วกออกมาแล้ว
โอเค เก็บคนละ กี่ฟอง
5 ฟอง
คนละ5 ฟองนะครับ
ก็อย่าเพิ่งเบียดตา
เดินเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย โอเค
แม่สอนแม่เลย
โอเคเข้าไปเข้าไปครับ
แต่ว่าห้ามเหยียบมันใช่ไหม
ใช่ห้ามเหยียบโอเค
ห้ามเหยียบกับคน
ก็เก็บภาพ
เดินเข้าไปเลยลูก
ยังเด็กๆอย่าเพิ่งไปลูกพอก่อน
เดินเข้าไปเลย
ชะลอไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะเดินขยับมาก่อน ให้ไปแค่นี้ก่อน
โอเค
ไปเก็บภาพขณะที่เด็กเก็บไข่ถ่ายวิดีโอเลย ถ่ายวิดีโอเขาจะไปตัดต่อ
เดี๋ยวให้ครูเข้าไปก่อนนะ
ให้มือกล้องเข้าไปก่อน
เดี๋ยวให้ครูเข้าไปก่อน
มาเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยไม่เป็นไร
ไก่มันมากินอาหารอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวให้ครูเข้าไปก่อน
พอจะไม่เหยียบเขาเขาไม่เป็นไร
มันจะหลบเราอยู่
เขาจะหลบเราอยู่นะครับฟอง
เก็บลูก
หนึ่ง เสร็จแล้วมา
มา
เสร็จแล้วเอามาใส่ตะกร้าใหญ่เร็ว
ถึง5แล้วค่ะ
มือถืออย่างนี้ลูกมือถืออย่างนี้
ใครเจ็บแล้วใครเจ็บแล้วไปรอข้างนอกนะครับ
หนูเก็บแล้วค่ะ
เก็บแล้วมาได้หาพี่แนน
คนต่อไปเข้ามาเลยลูก เอาไปให้พี่แนนนะครับเอาไปให้พี่แนนนะครับ
เก็บแล้วออกไปเลย ไม่เก็บแล้วไปส่งต่อให้เพื่อน
เอาไปส่งต่อให้เพื่อนนะครับ
น้องมีด้ามาน้องมีด้ามา
เก็บเสร็จหรือยัง
ไม่เป็นไรเขาไม่ทำอะไร
เอาไปให้พี่แนนเอาไปให้พี่แนน
ดูน้องเพลง มา ไปมาไปเข้ามา
พี่เพลง
ไป
เห็นไหมครับนี่
ไป ไปไปน้องเรียนหอมก่อน
โอเคเก็บเลยลูกเก็บเลย
เยี่ยมมาก
คนละ5 ฟองมันจะมีไข่ อันนี้เขาเรียกไข่อะไร ไข่ปลอมนะไข่ปลอมนะเนี่ย ไข่ปลอมเราจะเก็บไข่ปลอมนะลูก นี่ฝั่งนี้ก็มี
เดินไปเลยลูกให้ดีเดินไปเลย อย่าบีบนะลูกอย่าพี่เบียดนะ
มานี่ลูกนี่ตรงนี้เลย เห็นไหม อันนี้ก็ได้ตะกร้านี้ตะกร้านี้ก็ได้
แป๊บนึง
ได้ยังลูก เนี่ยเก็บเอาเลยเนี่ย ได้แล้วเสร็จแล้วไปหาที่แนนนะครับ
ไม่ได้เก็บทุกคนนะลูก
ไปหาแม่น้องเพลงหน่อยไปหาแม่เร็วเร็วเร็ว นี่ฝั่งทางนี้ก็มี เห็นไหมเห็นไหมไข่จริง
ของไข่ไม่ได้ลูก
เห็นไหมลูก ไข่มันจะฟองสีแดงๆ เนี่ย เห็นไหม
พี่เพลงให้ยายลูกพี่เพลง ไม่กัด
โอเคครบหรือยัง ฝั่งโน้นก็มีเดินอ้อมฝั่งโน้นลูก เดินอ้อมไปฝั่งโน้น ไข่ครบแล้ว
เก็บเลยลูกไม่เก็บไปทางนู้นไปทางนู้น
ครบหรือยังครบแล้วไปที่แนนแล้วลูก ครบแล้วไปที่แนนนะครับ
ได้หยิบวางลูก ทีละฟอง หยิบวางเลยค่ะไม่จ้าไปทางนู้นลูก ได้แล้วมาใส่ตะกร้า
เอาไปให้เพื่อนต่อเลยลูก เสร็จแล้วให้เพื่อนต่อ
มาลูกเข้ามา ไปให้เพื่อนต่อ
ไก่ สามารถจับเล่นได้นะครับ จับเล่นได้ไหม
มาค่ะใครยังไม่
เออ
โอ้โห วางเบาๆนะคะ อ้อมไปทางนู้น
เอาไปทางโน้นลูก
มาทางนี้มาทางนี้เป็นหอม
ไปทางโน้น
พี่เพลงพี่เพลงให้พี่เขาเก็บด้วยพี่เพลงอ้อมมาทางโน้นค่ะให้พี่เขาเก็บด้วย
ได้คนละ5 ฟองนะครับ
มาเดินมาลูก
ฝั่งโน้นลูก
อ้อมภาพพี่เต็มแล้วอ้อมเก็บภาพด้วย
ได้ยังคนละ5 ฟองแล้วยังลูก
มาเก็บน้ำไป ไปเก็บใส่ไปเก็บใส่
อย่าเพิ่งไปลูก อยู่รออยู่ในร่มก่อนรอเพื่อนก่อนนะครับ อย่าไปเล่นน้ำนะ เป็ดเขา
ขอดูน้ำบ้างหน่อยนะ
จะสกปรกกว่าไก่นะครับเพราะว่าเขาจะชอบเล่นน้ำนะครับ เป็ดเขาจะชอบเล่นน้ำไก่ไม่ชอบนะ ไก่เล่นน้ำไม่ได้ถ้าเล่นน้ำแล้วเขาจะตายเลย
เด็กๆถ่ายรูปกับใครได้เลยนะ ถอยหลังมาถอยหลังมา
มาฝั่งนี้ก็ได้มาเร็วเร็ว
น่ารักอยู่
หันหน้ามา หันหน้าไปทางนู้น
นับตังค์อยู่ข้างหน้า
หันหน้า
จับดีๆนับตังค์อยู่ข้างหน้าเร็วอุ้มไก่แล้วน่ะ
มาเดินเดินเข้ามาลูก
ไปลูกไก่เตียงหน้า
โอเค
เด็กๆถอยหลังมาหน่อยสิคะ
ไปหลังไปหาคุณครูก่อน
ถอยหลังมา
จับไว้ดีจับไว้ดีแล้วนี่
ถอยหลังมาค่ะถอยหลังมา
จับไว้ดีอ่ะ
เอาพร้อมยังพร้อมยัง
หันหน้าไป
หันหน้ามาหันหน้ามาลูก
หันหน้าไป
มา มาถือไข่ มาถือไข่มาลูก
นักตั้งมองข้าง
มาถือไข่อึ๊บ
มองข้างค่ะ
เฮ้ย อย่าเรียก
มองกล้องไปลูกนักตังมองกล้อง
เยี่ยม
เยี่ยมหน่อย
เยี่ยม เยี่ยม
โอเค
โอเคครับ ปล่อยเขาเลยลูกปล่อยค่อยๆปล่อยโอเค
อย่าเพิ่ง
เอาเก็บเก็บเก็บ
ตายผู้ตาย
จับปูใส่กระด้ง
ดีเนาะ มันจะที่เขาพูดเดียวกิน
คนละหนึ่งลูก
แต่ละน้องเต้นเที่ยวเหรอ แล้วเรากินมันอร่อยไหม
เอามานั่งพักผ่อนก่อนลูกเร็ว
นั่งพักผ่อนเป็นแถวแล้วจะได้กินน้ำ
สนุกไหมลูก เอานั่งนั่งนั่งพักผ่อนนั่งพักผ่อนลูก
น้องเอารองเท้า
อย่าไปเล่น
ไม่ยอมกันใครจะ
ไม่จับลูกไม่จับดูดูเฉยๆดูเฉยๆดูผลงานตัวเอง
ก็ถึงที่มันที่บอกแบบ กดติดตาม กดติดตามกดไลค์กดแชร์
จังหอมเนี่ย
แล้วพี่ไปปิดอันขอบมันดีๆกัน อ๋อ
ใครคะ คนหล่อๆนี่ชื่อ ขอบคุณค่ะพี่ตั้ม
ขอบคุณครับ
คนต่อไป ถึงต้องพี่อะไรคะ พี่อะไรคะ ขอบคุณค่ะพี่แนน ลืมไม่ได้เลยขอบคุณค่ะคุณครู อีกคนนึงขอบคุณค่ะ อีกคนนึง เอาไป คนสวยๆคุณครูไม้ ขอบคุณค่ะคุณครู ครูพี่น้องมา ขอบคุณค่ะหรือยังครูอะไร เอา
โอ้ยจะเป็นอย่างเนาะ
เอา
ไปให้พี่จ่าตั้มเร็ว
ตามค่ะของที่ระลึกค่ะน้อยๆนะคะ เด็กมาศึกษาดูงาน ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวจะมาอีกนะคะ
ครับ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป ไปเก็บภาพของโรงเรียน
เด็กๆหันหน้ามา หันหน้าไปหากล้อง
ที่มีเด็ก
ค่ะคุณครูเชิญค่ะมาค่ะทุกคนเลยค่ะ
โอเค เก็บไหม
มาสิเอสโซมา
ออกไหม
เดี๋ยวอยู่ฝั่งพี่ตอง
เด็กๆยกโป้ให้ตัวเองหน่อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้ยเนาะตายมือเต้ย